สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราได้รวบรวมแคปชั่นคำคมความรักซึ้งๆเอาไว้บอกคนที่รัก คนที่อยู่ข้างกายในใจเรา เพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยค่ะ แคปชั่นคำคมความรัก ตอนที่ 19 คำคมความรักซึ้งๆไว้บอกคนที่รัก ไม่ต้องซื้อดอกไม้ในวันสำคัญ ไม่ต้องมีของขวัญในวันพิเศษ เพราะการมีเธอข้างๆกัน มันสำคัญมากพออยู่แล้ว เมื่อเห็นความสุขของอีกคนสำคัญมากกว่าความสุขของตนเอง นั่นแหละคือความรัก และความสุขของฉันคือคุณ คนที่อยู่ตรงหน้าคือคนที่ฉันรักเมื่อวาน และยังคงเป็นคนเดิมที่ฉันจะรักในวันพรุ่งนี้ ฉันขออยู่ตรงนี้และมีเธอคนดีอยู่ใกล้ๆ ไม่ว่าจะในฐานะอะไร ฉันก็เต็มใจจะรักมัน คุณจะรู้ว่ามันคือความรัก เมื่อตอนที่เห็นเขามีความสุข แม้คุณจะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความสุขนั้นก็ตาม ความรักของฉันคือคุณ รักในแบบที่คุณเป็น ถึงใจเราจะได้คนอื่นไปก่อนเธอ แต่เธอคือคนแรกและคนสำคัญของใจเสมอ รักนะ บางครั้งคนที่สำคัญเติมเต็มเราได้ ก็อาจไม่สำคัญเท่าคนที่พร้อมจะยอมรับในทุกอย่างที่เราเป็น แม้คนทั้งโลกไม่เข้าใจฉัน แต่ฉันดีใจที่เจอใครบางคนที่เข้าใจ ฉันได้มอบหัวใจให้ใครคนหนึ่งไป และฉันไม่สามารถเรียกกลับมาได้อีก หัวใจของฉันไม่เหมือนเดิม เมื่อคุณเข้ามา คุณมาช่วยเติมเต็มและขยายมันให้ใหญ่ขึ้น ตามความรักที่คุณมอบให้ ครั้งแรกที่เธอได้สัมผัสฉัน ฉันรู้เลยว่าฉันเกิดมาเพื่อเป็นของเธอ ความสุขเดียวในชีวิตนั้นก็คือ การได้รักและการได้ถูกรัก ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ แต่สำหรับฉันคุณจะไม่มีวันจางหาย หรือตายจากหัวใจ ฉันรักคุณในสิ่งที่คุณเป็นและทุกๆอย่างที่คุณทำ ในวันที่ฉันท้อ ฉันรู้สึกดีใจที่ฉันเห็นคุณอยู่เคียงข้างเสมอมา ขอบคุณที่ทำให้ฉันรักซ้ำแล้วซ้ำเล่าในทุกๆวัน ฉันไม่ได้รักคนทั้งโลก ฉันรักเพียงคุณคนเดียว ความรักมันอาจจะน่ากลัวในช่วงแรก แต่ก็คุ้มที่จะเสี่ยงเมื่อเจอคุณ อนาคตของฉันก็ยังเป็นคุณ ในทุกๆวันของฉันก็ยังคงเป็นเธอ ถึงแม้ไม่เคยบอกรัก แต่การกระทำของคุณมันบอกฉันทุกอย่างแล้ว ที่ฉันรู้ว่ารักคืออะไร ก็เป็นเพราะเธอ รักดีๆ ใครก็อยากมีนานๆ ไม่ต้องถึงตลอดกาล แค่ขอให้นานๆ ตลอดไป ความรักเป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิต ถ้าเรานั้นเลือกการใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโสด หรือมีความรัก เราก็จะมีความสุขได้เสมอ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ